ก็คือลาวต้องการอะไรจีนตอบสนอง จีนต้องการอะไรลาวก็ตอบสนอง ไม่มีคำว่าปฏิเสธระหว่างกันเพราะยุทธศาสตร์ตรงกันมากที่สุด นะครับตั้งแต่ไล่เลียงมา มันก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศนี้นะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกันจนทุกวันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะ แลนด์ลิงก์ของลาวมันก็คือส่วนหนึ่งของอีไตอีลู ร้อยเปอร์เซ็นต์
จีนเนี่ยอิทธิพลเยอะมากในอาเซียนในลุ่มแม่น้ำโขงค่ะอาจารย์เราไล่มาจากประเทศลาวก่อนดีไหมคะว่า อิทธิพลของจีนในสปป.ลาวเนี่ยเขาทำอะไรให้กันบ้างแล้วก็มีอิทธิพลต่อลาวมากน้อยขนาดไหน
คือ มันไม่ใช่อยู่ๆเขาจะมีอิทธิพลขึ้นมา ในทันทีนะครับ เพราะว่าการพัฒนาจีนเนี่ยมันมันมีความต่อเนื่อง เนื่องจากว่ามีพรรคเดียว แล้วก็แผนการของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการทบทวนทุกๆห้าปี ตามตามสมัชชาพรรคทุกครั้งนะครับ แล้วก็การทบทวนนโยบายอะไรต่างๆแม้กระทั่งเรื่องการพัฒนาการเชื่อมโยงอะไรต่างๆจีนจะวิเคราะห์อย่าง อย่างทะลุปรุโปร่ง กับกระแสโลก แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิด เขาจะวิเคราะห์ถึงขนาดว่ามันมีอะไร ที่สามารถไปด้วยกัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ขัดขวางความสัมพันธ์ เพราะนั้นวิถีของจีนนะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหน เขาเขาจะเอาเอาประเทศชาติเขาเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็การที่จะขยายความสัมพันธ์ไปกับมิติไหนเนี่ย เขาก็จะดูว่าศักยภาพของเขานั้นมีอยู่เยี่ยงไร อย่างกรณีของแม่น้ำโขงเนี่ยต้องต้องมองอย่างนี้นะครับก็คือว่า ในยุค ที่จีนเปิดประเทศ แล้วก็พัฒนาประเทศด้วยการ ใช้พื้นที่ในที่มีศักยภาพให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะฮะ เขาก็เปิดตั้งแต่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกแล้วก็ลึกเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาในแผ่นดินใหญ่ เรื่อยๆแล้วก็ส่วนพื้นที่ที่มันไม่มีทะเลมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ไกลปืนเที่ยงมาก แต่ด้วยความ เขาก็จะยึดถือในเรื่องภูมิศาสตร์ของเขาเป็นหลัก ว่าอันไหนที่จะเอื้อในการเชื่อมโยง นะฮะ ในวันที่สหภาพโซเวียตล่มสลายสิ่งหนึ่งซึ่งจีนต้องมองก็คือว่าจีนจะต้องไม่เป็นอย่างสหภาพโซเวียต จีนจะต้องอยู่รอดปลอดภัย ก็เลยเป็นที่มานะครับก็คือสหภาพโซเวียตล่มสลายธันวาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มันก็คือการสิ้นสุดของสงครามเย็น แต่มันก็คือจุดเริ่มต้นของโลกาภิวัตน์ที่มีอเมริกาเป็นใหญ่ที่สุด จีนก็ต้องดิ้นรน ให้ตัวเองอยู่รอดในยุคโลกาภิวัตน์เช่นเดียวกัน นะฮะ แล้วพอมองมาที่แม่น้ำโขง คือแม่น้ำมันมีอยู่แล้ว ในขณะที่มณฑลหยุนหนานเนี่ยไม่มีทะเล ไม่ติดทะเลแต่มีแม่น้ำโขง แล้วภูมิประเทศในหลักของการเชื่อมโยง แม่น้ำโขงเนี่ยมันทะลุทะลวงมาอีกห้าประเทศ พม่า ลาว ไทย กัมพูชาและไปลงสู่มหาสมุทร แปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้ที่แม่โขงเดลต้าทางภาคใต้ของเวียดนาม นะฮะเพราะฉะนั้น จีนก็เลยให้ความสำคัญกับแม่น้ำโขงมาก จีนเรียกแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำล้านช้าง ตามภาษาลาว เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำล้านช้างเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่ากลางอาณาจักรล้านช้าง นะฮะจีนก็เลยเรียกตามคำโบราณนั้น แต่ว่าพอมาอยู่ยุคสมัยใหม่จีนก็เปลี่ยนคำว่าล้านช้างเป็นหลานช้างเจียง ไม่ใช่ล้านช้างแบบลาวแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ หยุนหนานไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่ว่านโยบายของจีนก็คือว่าฉันจะต้องเชื่อม กับอาเซียน ด้วยแม่น้ำโขง ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายอันหนึ่ง ที่จีนจะพัฒนาหยุนหนาน โดยใช้นโยบายอันนี้ ว่าการมุ่งสู่ใต้ นะครับโดยนับจากหยุนหนานลงมา โดยใช้แม่น้ำโขงนั้นเป็นหัวใจสำคัญ เราก็จะเห็น ข้อตกลงในการเชื่อมโยงการเดินเรือ ระหว่าง ระหว่าง จีนในที่นี้ก็คือมณฑลหยุนหนาน นะฮะ แล้วก็ลาวพม่าและไทย เป็นการร่วมมือระหว่างสี่ประเทศ ประเทศของจีนก็คือหยุนหนานเป็นหลัก มีสิบสี่ท่าเรือ แล้วจุดมุ่งหมายของการขนส่งมีอยู่สองอย่าง คือการขนส่งสินค้า นะครับแล้วก็โดยสารคำว่าโดยสารอันนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว เป็นหลัก นะฮะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ของการแสดงให้เห็นว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับแม่น้ำสายนี้ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเราก็จะเห็นการระเบิดแก่ง ใช่ไหม การระเบิดแก่งอันนึงแหละแล้วพร้อมๆกับการระเบิดแก่งเนี่ยจีนก็สำรวจว่าจะพัฒนาการเชื่อมโยงทางถนนได้อย่างไร ควบคู่กันไป แต่ว่าให้ความสำคัญกับแม่น้ำก่อนเพราะว่าแม่น้ำมีอยู่แล้ว แล้วการพัฒนาล่องน้ำเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าการที่จะ สร้างถนน เพราะการสร้างถนนเนี่ยมันต้องผ่านภูเขาเยอะแยะมากมายซึ่งมันใช้เงินงบประมาณมหาศาลมาก จีนก็เลยทุ่มเทให้กับการเดินเรือ ในระยะแรก นะครับทุกวันนี้เราก็จะเห็นการขนส่งทางเรือซึ่งมากขึ้นทุกวัน นะครับก็คือนั่นแหละฮะจริงๆจริงๆเป้าหมายปลายทางของจีนเนี่ยก็คือมันมีท่าเรือในจีนอยู่สี่ท่าเรือ นะครับก็คือซือเหมา นะมาที่เชียงรุ่งนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดตรงปลายแม่น้ำโขงในเขตของจีนเขาเรียกว่ากวนเลย ก็จะมีอยู่สี่ท่าเรือหลัก แล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะมีสองท่าเรือของพม่า แล้วก็สองท่าเรือของไทย สี่ท่าเรือของลาว นะครับรวมแล้วก็คือสิบสี่ พอมันเป็นสิบสี่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งมันมีความสำคัญมากก็คือว่า จีนในยุคนั้นเนี่ยต้องการทะลุทะลวงไปถึงปลายทางที่หลวงพระบาง เพราะว่าหลวงพระบางในห้วงเวลานั้นเป็นเมืองมรดกโลกแล้ว จีนก็อยากเชื่อมไปถึงตรงนั้น นะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีแก่งเยอะมากแก่งหินเนี่ยมันขวางเส้นทางการเดินเรือ แล้วก็ เอ็น จี โอ ในประเทศไทยก็คือฝ่ายที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ก็ต้านการระเบิดแก่ง ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยการเดินเรือก็ยังโดยเรือขนส่งสินค้าที่มีระหว่างตั้งแต่สามร้อยตันขึ้นไป จนถึงจนถึงห้าร้อยตันเนี่ยนะครับ มันยังไม่สามารถที่จะผ่านเชียงแสนได้เลยเพราะว่ามันมีแก่งขนาดใหญ่ที่เขาเรียกว่าแก่งคอนผีหลวง นะฮะอยู่ตรงนั้น ด้วยเราต้านไม่ให้มีการระเบิดจนทุกวันนี้จีนก็ได้ยกเลิกแผนการที่จะระเบิดแก่งอันนั้นแล้วเรียบร้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคู่ขนานและพัฒนาการมาเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่มีการเดินเรือแล้วจีนก็ได้มีการพัฒนาเส้นทางของตัวเองมาเรื่อยๆ จากคุนหมิง ถ้าถ้าเราไปคุนหมิงเราจะเห็นถนนหนทางเนี่ยทันสมัยมาก นะครับก็เชื่อมมาจนถึงชายแดนลาว แต่ว่าเนื่องจากว่าลาวเนี่ยมันมันคือพ้นเขตแดนของจีนละจีนก็ได้พัฒนาเส้นทางอันหนึ่งก็คือถนนหมายเลขสาม ถ้านึกไม่ออกก็คือมาเชื่อมมาถึงที่เชียงของบ้านเรานั่นแหละ นะฮะถนนหมายเลขสาม ก็เชื่อมโยงแล้วก็จีนเขาใช้ประโยชน์มาโดยตลอดเรือก็ใช้นะครับถนนก็ใช้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะฮะ จีนมีเทคโนโลยีรถไฟ ไม่มีใครคาดคิดว่าการมุ่งสู่ใต้ของจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นั้นเนี่ย มันจะสามารถมาบรรลุผลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มีรถไฟ แต่จริงๆต้องนับตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าพอมันมาเจอโควิดเจออะไรเนี่ยก็เลยต้องมามาเชื่อมโยงระหว่างประเทศได้จริงๆคือ สองพันยี่สิบสาม ก็คือรถไฟมาจากคุนหมิงถึงเวียงจันทน์ นะครับไอ้ที่มันคู่คู่กันมาเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการเลย ว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับมุ่งสู่ใต้ มาโดยตลอด แล้วก็มีการขยายตามศักยภาพและความสามารถที่จีนมี จากเดินเรือ มาสู่ถนน ที่เป็นมอเตอร์เวย์ เชื่อมโยงระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดระหว่างพื้นที่และรวมไปถึงข้ามแดนมาที่ลาว นะครับอย่างเราเราจะเห็นถนนจีนเนี่ยมันกว้างมาจนถึงบ่อเต็นใช่ไหม พอมาถึงบ่อเต็นเสร็จปุ๊บมันจะแคบลงก็เพราะว่ารัฐบาลลาวมีเงินไม่พอ แต่จีนก็เข้ามาตามลงทุนแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เราจะเห็นนะฮะในเร็ววันนี้ จีนได้สำรวจแล้วไอ้เส้นทางหมายเลขสามที่เชื่อม จากบ่อเต็นผ่านมาที่หลวงน้ำทา นะครับแล้วมาถึงเมืองห้วยทรายแล้วก็ข้ามมาที่เชียงของในจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย ต่อไปนี้มันจะไม่ใช่ถนนเส้นเล็กๆสองเลน ที่คดโค้งไปมาตามภูเขา นะฮะ แต่มันจะเป็นมอเตอร์เวย์มาตรฐานเดียวกันกับที่อยู่ในจีน มันจะย่นระยะทางที่มีความยาวอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร ที่มันโค้งไปโค้งมาเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเป็นเส้นตรง ด้วย ทุนจีน การลงทุนของจีนในลาวอันนี้แหละมาแมทช์กับสิ่งที่ลาวต้องการ มาแมทช์กับลาวยังไงก็เพราะว่าแผนยุทธศาสตร์ของลาวตั้งแต่ลาวเข้ามาสู่การเป็นสมาชิกของอาเซียน นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลาวเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน และแผนการหลักของลาวคือ เราจะเคยได้ยินคำว่าลาวเนี่ยไม่มีทางออกสู่ทะเลเขาเรียกว่าประเทศที่ถูกปิดล้อมเขาเรียกว่าแลนด์ล็อก แต่ทีนี้พอมีการพัฒนาในลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะสิ่งที่เรียกว่าแลนด์ล็อกเนี่ยลาวเลยแปลงร่างตัวเองเป็นแลนด์ลิงก์ พอมาเป็นแลนด์ลิงก์เสร็จปุ๊บนะฮะ มาผนวกกับมุ่งสู่ใต้ของจีน ก็เลยทำให้ match กันพอดีในแผนยุทธศาสตร์ที่ว่านี้มุ่งสู่ใต้ของจีน ก็คือนโยบายที่เกื้อหนุนแลนด์ลิงก์ของลาว เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เขาไปด้วยกันแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการพัฒนาในยุทธศาสตร์ของจีนที่จะเชื่อมโยงอาเซียนในสิ่งที่เรียกว่ามุ่งสู่ใต้นั้น ได้รับการขานรับจากลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดแรก จุดที่สอง ลาวได้มีการสำรวจ นะครับในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยลาวสำรวจลุ่มน้ำ ของตัวเองในประเทศ ลาวมีสิบห้าแม่น้ำ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง และทั้งสิบห้าสายน้ำนี้ มันมีความ สำคัญต่อการที่จะพัฒนาพลังงานสะอาด จากน้ำ นั่นก็คือการสร้างเขื่อน อันนี้แหละ มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ลาวเนี่ยนอกจากจะมุ่งสู่การเป็นแลนด์ลิงก์ ประเทศที่เชื่อมโยงในลุ่มแม่น้ำโขงแล้ว ลาวยังพัฒนาจะพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นแบตเตอรี่ จุดเริ่มแรกลาวใช้คำว่า Battery of Asia นะครับแต่พอเข้าสู่อาเซียน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ลาวก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ต้องเอเชียก็ได้เอาเป็น Battery of ASEAN ภาษาลาวเรียกว่าหม้อไฟของอาเซียน โดยมุ่งเน้นที่การสร้างเขื่อนพลังงานไฟฟ้า จากน้ำนะฮะ แต่ลาวมีทุนทรัพย์จำกัด ในขณะที่จีนนอกจากจะสร้างถนน เดินเรือ และรถไฟแล้ว ในสายน้ำโขงที่อยู่ในส่วนของจีน นะฮะ ก็ยังสร้างเขื่อน พลังงานไฟฟ้าจากน้ำเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับก็คือ สิบสอง เขื่อน และยังจะมีอีกเพิ่มอีกสองเป็น สิบสี่ เขื่อน แล้วก็ทุกวันนี้ เนื่องจากมันมีพลังงานทางเลือกในมณฑลยุนหนาน ไอ้เขื่อนไฟฟ้าในแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็เลยเป็นไฟฟ้าที่ล้น การใช้ในในยุนหนาน แต่ การที่ลาวจะเป็นแบตเตอรี่เป็นหม้อไฟของอาเซียนเนี่ย มันก็แมทช์กันอีกกับจีน ก็เลยกลายเป็นว่ายุทธศาสตร์สองอันนี้ไปด้วยกัน จีนกับลาวก็เลยเกื้อหนุนกันในยุทธศาสตร์สองประเทศนี้ ทุกวันนี้ลาวกับจีนก็เลยเรียกการเป็นหุ้นส่วนนี้ว่า ยุ่นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ร่วมชะตากรรม อย่างรอบด้าน หมายความว่ามีทุกข์ร่วมต้านมีสุขร่วมเสพนะครับก็คือเราต้องการอะไรจีนตอบสนอง จีนต้องการอะไรเราก็ตอบสนอง ไม่มีคำว่าปฏิเสธระหว่างกันเพราะยุทธศาสตร์ตรงกันมากที่สุด นะครับตั้งแต่ไล่เลียงมา มันก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศนี้นะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกันจนทุกวันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะ แลนด์ลิงก์ของเรามันก็คือส่วนหนึ่งของอีไตอีลู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเราที่จะเป็นแบตเตอรี่ของอาเซียน มันก็คือโครงการเชื่อมโยงไฟฟ้า ของจีนที่มาเชื่อมกับลาว เพื่อที่จะ ควบรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอาเซียนเพราะในอาเซียนเนี่ยมีโครงการความร่วมมือด้านพลังงานที่เรียกว่าอาเซียน Power Grid อยู่แล้ว นะครับแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วทุกวันนี้ ก็คือ การร่วมทุน ระหว่างจีนกับลาว ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า โดยนะครับรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเนี่ย ได้แปรรูป โครงข่ายของสายส่งพลังงานไฟฟ้าแรงสูง ทั้งหมด เป็นบริษัทร่วมทุนกับจีน นะครับร่วมทุนกันมาแล้วตั้งแต่ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว แล้วทุกวันนี้กริดก็คือ สายส่งไฟฟ้า จากทุกเขื่อนใน ในจีนบนแม่น้ำโขง ได้เชื่อมโยงกับสายส่งในลาวแล้วเรียบร้อย ในขณะที่ลาว เป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนภายใต้อาเซียน Power Grid นั่นหมายความว่ากริดไฟฟ้าของหยุนหนาน เชื่อมโยงกริดไฟฟ้าของแบตเตอรี่ of อาเซียน และลาวก็เชื่อมโยงกับอาเซียนมาไทย ไปที่มาเลเซียและสิงคโปร์แล้ว นั่นหมายความว่ามันคือสายส่งเดียวกัน และบริษัท สายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งขึ้นมาใหม่โดยการร่วมทุนระหว่างจีนกับลาวนั้นที่เขาเรียกว่าบริษัทสายส่งไฟฟ้าแรงสูงแห่งชาติลาว นะตัวย่อเขาจะใช้คำว่า อี ดี แอล ขีด T T เนี่ยก็คือ transmission line นะฮะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หมายความว่าทั้ง สิบสาม สิบสี่ เขื่อนในแม่น้ำโขงของจีนทุกวันนี้ที่เรียกว่าหลานซางเจียงซึ่งแปลว่าสายน้ำที่เชี่ยวกราดเนี่ยนะฮะไม่ใช่หลานซางเหมือนเดิมแล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นสายส่งเดียวกันกับสายส่งแห่งชาติของลาว และสายส่งแห่งชาติของลาว ก็มีดีลทางด้านพลังงานกับประเทศไทย รัฐบาลไทยได้ลงนามซื้อไฟฟ้าจากลาวแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เมกะวัตต์ ทั้งๆที่ประเทศไทยมีไฟฟ้าเกินความต้องการอยู่นะ สาเหตุที่มันเกินก็เพราะว่าโควิดนั่นแหละแต่ว่าในอนาคตถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมอุตสาหกรรมนะฮะภาคการท่องเที่ยวอะไรมันกลับมาเหมือนเดิมโดย ฟื้นตัวจากโควิดแล้วเนี่ยพลังงานไฟฟ้ามันก็จะเป็นความต้องการที่มากขึ้น นั่นหมายความว่าไฟฟ้าของจีน สามารถที่จะส่งมาที่ลาว และลาวจากลาวก็ส่งมาขายอาเซียนได้ตามความต้องการด้านพลังงานนั้น ถ้าจะพูดแล้วสิ่งที่เกื้อหนุนระหว่างกันตอนนี้นะครับเราจะเห็นยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมที่ชัดเจนมาก ระหว่างจีนกับลาวในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมอย่างรอบด้าน และไฟฟ้าต่อไปนี้มันก็คือบริหารจัดการโดย จีน รถไฟที่เชื่อมมาแล้ว และไม่น่าจะเกินเจ็ดปีข้างหน้า ก็จะสามารถเชื่อมกับประเทศไทยมาถึงกรุงเทพได้นะฮะเวียงจันทน์มาหนองคายโคราชและกรุงเทพและในอนาคตข้างหน้าก็คือจากกรุงเทพลงไปสุไหงโกลก แล้วก็จะไปต่อมาเลเซียนี่แหละคืออี้ใต้อี้ลู่ของจีนโดยปัจจุบันนี้หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมที่ตอบสนองให้กับจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือลาว ในขณะที่จีนก็เกื้อหนุนลาวในยุทธศาสตร์ที่ลาวต้องการเป็นแลนด์ลิงก์ หม้อไฟ และอีกอันหนึ่งซึ่งลาวต้องการต่อไปนี้ ก็คือการขุดค้นทรัพยากรแร่ธาตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จีนได้สำรวจแล้วเรียบร้อยนะครับในสแกนทั้งแผ่นดินลาวแล้วเรียบร้อย ลาวมีแหล่งแร่ธาตุที่มีความสามารถที่จะลงทุน ถึงห้าร้อยเจ็ดสิบแหล่ง และจีนได้สัมปทานแล้ว ตอนนี้นะครับครึ่งหนึ่ง และถ้าอีกอันหนึ่งซึ่งมันกำลังจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากในโลกยุค ไอ ซี ที นะครับคือ Rare Earth จีนสำรวจเจอในลาวเยอะเช่นเดียวกัน และลองนึกภาพอย่างนี้นะ ถ้าลาวต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมแร่ธาตุ ทุกวันนี้ก็มีอยู่ละทั้งเหล็กนะฮะทั้งทองแดงทั้งเงินนะครับทั้งทองคำ แล้วก็ยังมีพวกโพแทส ที่จะพัฒนาในเรื่องของถ่านหินถ่านอะไรพวกนี้อีก รวมไปถึงแร่เหล็กในอนาคตและแร่เอิร์ธที่เจอจำนวนมากแต่จีนไม่บอกว่ามันมีปริมาณสำรองมากแค่ไหนแต่เอาเป็นว่า จีนได้ตั้งฐานและเบสในลาวแล้วเรียบร้อยในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน และการเคลื่อนหนุนอันนี้เราก็ต้องมองต่อไปนะครับ การที่เขาเป็นหุ้นส่วนเยี่ยงนี้แหละ มันหมายถึง เราเป็นสมาชิกในอาเซียน เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกัน ว่าการเกื้อหนุนของลาวที่มีต่อจีน ในขณะเดียวกันการเกื้อหนุนของจีนที่มีต่อลาว มันย่อมที่จะส่งผล ต่ออาเซียนทั้งกลุ่มด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้ ตั้งแต่วันนี้ เราก็จะวางตัวและ รองรับได้ทัน และสามารถที่จะลุกได้ด้วย ในศักยภาพที่เรามี ก็ ขอให้ ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์ โพนเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆเพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทยและไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์ โพนเงิน